สวัสดีครับ มาพบข้างอีกข้างนะครับ อีกข้าง ครับ เกลี่ยผมเกลี่ยอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ให้หน้า
ในการทำ
อิโวบี้ครับ
ก็จะเกาหูก่อนนะครับ มีขี้หูหรือเปล่าก็จะตรวจดูก่อน
แทบจะไม่ได้สวนเลยนะครับ
ดูไหมครับ มีติดปลายขึ้นมานิดนึงนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะต้องชื่นชมพวกเขาหลังจากที่เกมผ่านมากว่า 20 หรือ 17 นาทีแล้วนะครับ ไม่เปิดโอกาสให้ซิตี้ได้เข้าทำจะแจ้งเลยครับไม่ว่าจะยิงไกลเจาะเข้าในหรือว่า โยนริมเส้นนะครับแต่ว่ายิงฝั่งซ้ายเนี่ยเหงามากครับ
เป็นลุยมาเอาบอล
หูข้างนี้มีขี้หูนะครับ ดูครับ
เจอฝั่งสอง ให้เตะมุมด้วยครับ
จังหวะสุดท้ายเนี่ยมีเขี่ยบอลใส่นิดนึงนะครับทำให้บอลออกหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ผ่านมาแล้วครับแต่ว่าโดนเอี้ยวบังเนี่ยสุดท้าย เกาพอครับคุณการเตะยัดใส่เวเดอร์สันครับ
เก็บส่งใหม่ครับเด็กชุดนี้แล้วดูกุนกัน มาเรส คือตัวขวางนี่เยอะมากนะครับยิงยากครับ
ก็เอียงซ้ายรอแล้วนะครับ กุนกันนี่ขนาดยิงเข้าใกล้แค่3คนแล้วนะครับแต่ว่าตัวที่ขวาง
โอเค หน้าตอนนี้หมดแล้วนะครับ ไปก็จะเป็นการปั่นหูเพื่อ สบายสบายนะครับ ทำความสะอาดรูหู ให้มันสบายสบายนะครับ
บอลยาวของพิมฟอร์ดครับ ตก นิวคาสเซิลครับ มาตัดบ้านนะที่ อาการยี่ ปี
ก็จะนวดเบาๆที่แก้วหูนะครับ
การยี่
ดูว่ามี ขี้หูออกมาไหมนะครับ ข้างนี้ค่อนข้างที่จะแฉะนะครับ
ไม่ง่ายเหมือนกันนะครับที่
ข้างนู้นนี้ เราจะไม่ทำลงลึกนะครับ เพราะว่าอาจจะไปดันขี้หูบางส่วนลงไป ติดนะครับ ถ้างั้นก็เป็นงานยากเลยนะครับ ถ้ามันลึกเกินนะครับ
ขยับเดินแล้วนะครับ
ก็เครื่องไม้เครื่องมือเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาการยี่ไปยืน
นะครับ เราก็ไปหาหมอนะครับ ดูดเซกชันออกมานะครับ หมอก็ขี้ออกมาให้
ไปไม่ถึงหน้า
300 400 นะครับ ก็ นะครับ เราก็พยายามที่จะดูแลรอบนอกนะครับ
อาซีวิ่งมารอดักอยู่แล้วนะครับ มาเรส
ลูกค้าเจ็บบางคนเขาจะมาเพื่อความผ่อนคลายนะครับ ทำเพื่อความผ่อนคลายชอบสบายนะครับ เขาก็จะ มาให้ทำหรือว่าแฟนอยากสบายนะครับ ผมก็จะทำให้ นะครับ เพื่อความผ่อนคลาย
พิกฟอร์ด มาครับ ไม่ได้เตะเลยครับ
สบายมากนะครับ สบายปุดๆเลย นะครับ
ครึ่งชั่วโมงนี้ได้ผ่อนสัก5 นาทีหรือยังครับ วิ่งตัวเปล่าตลอดเลยนะครับทางด้านของ ไปของเตอร์
ในนามของมีเวลาบาร์เบอร์นะครับเปิดฉลับไปเตะ
โรตาเรียวาเดสนี่แสดงให้เห็นถึงทักษะเลยนะครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับคราวนี้
30-40 หลานี่ดูลงหายทุกตำแหน่ง
เดี๋ยวเราจะมากดหูดูเช็คความเรียบร้อย นวดหูเบาๆเบาๆ โอเคครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Thailand Barber Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ